أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته المهتدين المبشرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم ربنا زدنا علما وعلمنا فهما وارزقنا تأويلا. اللهم يسر ولا تعسر وتمم بالخير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، قال المصنف رحمه الله ونفعنا بعلومه وبعلوم مشايخنا في الدارين آمين. مسألة นายิบสอง تدرك الركعة بإدراك ركوعها مع الإمام بشرط أن يكبر بشرط أن يكبر تكبيرتين أو واحدة وينوي بها الإحرام فقط ويتمها وهو إلى القيام أقرب ويطمئن معه يقينا. مسألة مسألة มีว่า تدرك الركعة จะนับว่าคนคนหนึ่งนั่นได้รอกะอัต เราที่ได้รอกะอัตนั่นเขานับกันพันพรือ บิอิดรอกิรุกูอิฮาไอรุกูอิติลกัรรอกอะติ การที่เราจะได้รอกะอัตนั่น คิดกันว่าเราจะท่าน รุงกัวของรอกะอัตนั้นหรือไม่ มาอัลอิมามีพร้อมกับอิหมัม นะเราไป ถึงอิหมัมกำลัง วิลงไปรองโกะแหละ ถึงที่คิดว่าเราได้ไหมเรากะนั่นก็คิดเล่ว่าเราท่านรองโกะผมอิหมัมใหม่ อิหมัมลงรองโกะเล่เราไปปั๊บเข้าในแถวก็ดีตักเบตเข้าไปปั๊บ นะ ท่านรองโกะมาถ้าท่านรองโกะนั่นนะได้รอกะอัดนั่น คำว่าท่านรองโกะนะ ท่านพันพรือ ต้องมีอะไรบ้าง เป็นรองโกะของ ลักษณะแบบไหนอิหมัมจะต้องเป็นคนแบบพรือหารายละเอียดมันยังล่ะ นะไม่ใช่ว่าท่านรองโกะปั๊บได้รอกะอัดนั้นพังผ่อนไม่ใช่ เขาบอกบิชารตีมีเงื่อนไขว่า อายุกับบิรอหนึ่งมันอายุกับบิรอรักตักบีรอตัยนี่ มันจะต้องตักเบตสักสองครั้ง เอาวาฮิดะตัน ไอตักบีรอตันวาฮิดะ หรือว่าตักเบตสักหนก็ไม่พลือเลย พันพลือละ วายันวิยาบิฮาบิวาฮิดะตินตักเบตสักหน ซึ่งเนียดในการตักเบตหนหนึ่งนั้นนั้นอัลอิหรอมะฟะกัต ตักบีรอตุลอิหรอมหรอก ไม่มีตักบีรอินติกอลาต นะตักบีรอตุลอิหรอมตักบีรสองที่ก็ได้หรือตักบีรสักหนหนึ่งก็ได้ หมายความว่าเรามาตักบีรอัลลอฮุอักบัรตักบีรอตุลอิหรอมและก็ลงรองโกอัลลอฮุอักบัรที่ก็ละ ลงไปรองโกการตักบีรจากยืนลงไปรองโกเขาเรียกตักบีรอินติกอลาต นั่นสองตักบีร ตักบีรที่หนึ่งตักบีรตุลอิหรอม ตักบีรที่สองตักบีรอินติกอลาต หรือว่าเขาบอกตักบีรสักหนหนึ่งก็ไม่พลือเช่นเรามาถึงก็แคบ ตักบีรสักหนหนึ่งก็คือตักบีรตุลอิหรอมอย่างเดียว มาถึงก็ตักบีรปังปอนอิหมัมรองโกแล้วดู นะตักบีรอัลลอฮุอักบัรลงรองโกเลยไม่มีอัลลอฮุอักบัรที่ที่สองเพื่อลงไปรองโกใช้การได้ไหมใช้การได้ เพราะอะไรล่ะ เพราะตักบีรที่เป็นวาญิบหรือเป็นรุงกุลนั่นคือตักบีรตุลอิหรอมเท่านั้น ตักบีรอินติกอลาตนั้น สุนัตหรอก นั่นก็หมายความว่าทางว่าเราเคลื่อนไปสู่การรองโกโดยไม่ตักบีรว่าอัลลอฮุอักบัรก็ไม่แปลกไรไม่ยังไม่ได้บาตายอะไรมา เพราะมันเป็นตักบีรอินติกอลาตเป็นตักบีรสุนัต ทุกตักบีรที่อยู่ในการละหมาดเอินจากตักบีรตุลอิหรอมนั้น ไอ้นั้นถือเป็นสุนัตทั้งเพศไม่ว่าก็ไม่ไร ตักบีรลงไปสุญูดก็เหมือนกันจากยะติดาลงไปสุญูดอัลลอฮุอักบัรขึ้นจากสุญูดมานั่งระวังสองสุญูดอัลลอฮุอักบัรลงไปสุญูดลาอัลลอฮุอักบัรทุกอย่างในตักบีรที่เอินจากตักบีรตุลอิหรอมถือเป็นตักบีรอินติกอลาตทั้งหมด เราไม่ว่าก็ไม่ใช่แปลกไร ถ้าว่านั้นได้บุญไปนั่นแหละ ถึงที่นี่พอเรามาตักบีรปั๊บ วายุติมมุฮาและสมบูรณ์การตักบีรของเรานั้น วาวุลฮานวาวาฮุวะอิลัลกิยามิอักรบ มีเงื่อนไขว่าการตักบีรของเรานั้นจะต้องอยู่ในสภาพที่ เขาเรียกว่าการยืนใกล้เคียงกับสภาพที่เขาเรียกว่าการยืน อะไรล่ะ หมายถึงว่าในตอนที่เราตักบีรนั้นกับ ในตอนที่เราตักบีรการตักบีรที่จะซอได้นั้นต้องตักบีรในตอนยืนเท่านั้น ที่ไปตักบีรในตอนรองเกาะไม่ได้เช่นเราไปถึงก็ไปรองเกาะบางคนถึงก็ไปตักบีรในรองเกาะว่าอัลลอฮฺอักบัรมันใจกันไม่ได้ อันก็เลยก็บอกว่า เวลาเราตักบีรนั้น ให้แคไปกับการยืนมากว่าการรองเกาะหมายว่าเพื่อละหมายว่าบางที่เราอาจจะเสียวเกรงว่าอิหมัมจะเงยหัวเสียก่อนทำมาตักบีรตรงๆถึงก็ลงไปแล้วนั่นจังหวะที่ รั่นลงไปใช่ไหมล่ะมันมันแช่ผักนึงล่ะถึง ไม่ทันกับอิหมัมนั่นตักบีรรองเกาะแล้วๆเลยอัลลอฮฺอักบัรใช้การไม่ได้ ให้เราแบ่งระวัง นะรองเกาะ กับการยืนรองเกาะมันเป็นแนวราบไป การยืนเป็นแนวตั้งอยู่องศานี่ ถึงกับแบ่งเป็นครึ่งนึงมันเป็นเก้าสิบองศาละเหมือนที่ว่า แบ่งเป็นสี่สิบห้าองศา สี่สิบห้าองศาบนเป็นเขตของการยืนสี่สิบห้าองศาล่างเป็นเขตของการรองเกาะ การที่จะซอตักบีรตุลอิหรอมนั่นคือเขตเสกสี่สิบห้าองศาบนนี่แหละตักบีรได้เพศ อันก็เรียกอิลัลกิยามิอักรอบ เขตที่อยู่ระหว่างการยืนนี่ตักบีรได้เพศ ไม่จำเป็นเราต้องยืนเซอร์ไม่ใช่ไม่จำเป็น แต่แค่เพียงอย่าให้ล้ำไปในเขตของเคไปรองเกาะแหละให้เคมาการยืนมากว่าแสดงว่าเราตักบีรลังกูกูไปท่านี้ก็ไม่พลือเลยก่อนแต่ว่าแคบนั่นนั่นคือความหมายของมันว่าเขตมันยั่งอยู่แบ่งก้นเซสิบมาเซสิบมากันเซสิบมาขึ้นมาเป็นการยืนเซสิบมาลงไปเป็นการรองเกาะเพราะมันจะตั้งฉากอยู่แบบนั้น วายุ วายัตมาอินนะมะอะฮูมะอัลอิมาม หนึ่งมันต้องตักเบตเราตุนอิหรอมกันถ้าเรามาปั๊บลงรองเกาะบางผ่อนใจการไม่ได้สองมันจะต้องเนียดเนียดด้วยนะเนียดตักเบตเราตุนอิหรอมและในตอนการตักเบตนั้นต้องให้เคไปในการยืนมากว่านั่นสอง สามมันวายัตมาอินนะมะอะฮูยะกีนันและก็จะต้องมีตุมะนีนะด้วยพร้อมกับอิหมัม ตุมะนีนะก็คือการหยุดเน่งครูหนึ่ง อุลามะกำหนดว่าหยุดเน่งนี้ก็คือสักขนาดประมาณการกล่าวว่าซุบฮานัลลอฮ์ และง่ายๆก็คือหนึ่งวินาทีกินไปสองวินาทีโดยว่าหนึ่งวินาทีครึ่ง นั่นก็หมายความว่าการที่เรา ที่ได้รอกาตนั้นเราจะต้องตักเบต และการลงไปหยุดเน่งครูหนึ่งให้ได้สักวีหนึ่งว่าว่าพร้อมกับอิหมัม อย่าท่านอิหมัมเงยผ่อนมาจากกีดรองเกาะก่อน นะ ถ้ามาสวนกันที่เขตตรงกลางเลยนะระหว่างการยืนกับการรองเกาะสี่สิบห้าองศาตรงกลางถ้ามาสวนกันตรงนี้ซะเลยใช้การไม่ได้เลยรองเกาะของเราเพราะเราไม่ได้หยุดแนงครูนึงกับอิหมัมที่ นะแต่ถ้าอิหมัมอยู่ข้างหลังอยู่เลยเราลงไปปั๊บได้หยุดแนงพักหนึ่งอิหมัมเริ่มขึ้นพอดีได้ตุมะนีนะก็ถือว่าใช้การได้ ดังนั้นเงื่อนไขข้อที่สามก็คือเราจะต้องมีตุมะนีนะการหยุดแนงครูหนึ่งในรองเกาะถ้าสวนกับอิหมัมไม่ได้ เราการนั้นไม่ได้ ยากีนั่นและต้องเป็นการหยุดเน่งที่ยากินด้วย นะต้องยากินถ้าซาหรอกไม่ได้แล้วนะซาหรอกไม่ได้ เราจะเห็นว่า นะฮุกมฟิกที่กล่าวมา หลายๆฮุกมก็คือตั้งอยู่บนพื้นฐานของซอนซอนก็คือซาวะก็คือใช้การได้แหละแต่พอเรื่องของตุมะนี่นะนี่มันต้องยากิน แต่ว่าเอ๊ะได้หยุดเน่งไหมวะหาไม่ได้เลยเราการนั้นไม่ได้ต้องให้ยากินนะสำหรับการหยุดเน่งครูหนึ่งพร้อมอิหมัมนี่ เลขห้าสิบข้างล่างเขาบอกกอละชาฟิอีวัลอัศฮาบุ อิหมัมชาฟิอีและสานุศิษย์ของแกบอกว่าอิซาอัดรกะมัสบูกุนอัลอิมามะ ถ้าว่ามะมุมมัสบูกก็คือคนที่มาไม่ทันมาอิหมัมรองโกอยู่พอดีนั่นแหละ มันมาท่านอิหมัมรอกีอันในสภาพที่อิหมัมกำลังรองโกอยู่ วะกับบารอและมะมุมคนนั้นก็ตักเบตก็คือตักบีรอตุลอิหรอมวะฮุวะกออิมุนตักเบตในขณะที่ยืน นะเหมือนเทแรงไปก็เดียวที่ไปตักเบตในตอนรองโกมันไม่ได้ พอตักบีรอตุลอิหรอมชารัตของมันต้องตักเบตในตอนยืน ซุมมารอกะอาหลังจากนั้นก็ลงรองโกซุมฟาอินวะซอลัลมะมูมุอิลาฮัดดิรรุกูอิลมุจซิอี ถ้าหากว่ามะมุมสามารถถึงไปยังเทรองโก เทรองโกไหนล่ะเทรองโกเทชายได้เลย นะเทรองโกมันยังเทรองโกเทชายได้เทรองโกเทชายไม่ได้ที่มันคือละเหมือนกับเดี๋ยวเราแบ่งเป็นสี่สิบห้าองศาลงไปข้างล่างเป็นรองโก ดังนั้นถ้าหากว่าทกรัวอยู่บางซานี้เลยสี่สิบห้าองศามันก็เครื่องบินขึ้นนี่ ไอ้นี่เป็นเทรองโกเลยเขตของรองโกเลยแต่ชายไม่ได้ที่ ต้องลงไปเลยลงไปจนกระทั่งหลังเสมอนั่นแหละฮันเลยเทรองโกเทชายได้เลย ดังนั้นถ้าหากว่ามะมุมถึงไปยังเทรองโกเทชายการได้เลย ปั้นพือละก็เสียเราที่ เล่ภาพไม่เห็นว่าอะไรคือเทรองโกเทชายการได้เลยว่าฮุวะอันตับลุกรอฮะตาหูรุกบะตัยฮิก็คือการเท รอฮะตาหูก็คือฝ่ามือแผ่นฝ่ามือทั้งสองของเขานั้น ถึงไปยังหัวเขาเลย ถึงไปเกาะหัวเขาเลยหันแหละพอมือเกาะหัวเขาปั๊บหลังก็จะตรงทันที ถ้าว่าอยู่ทอกหัวอยู่เลยก่อนมันก็เครื่องบินขึ้นนั้นมือไม่ถึงหัวเขาที่แสดงว่าไม่ถึงที่รองเกาะที่ใช้การได้ที่อันก็วัดกันแบบนั้น ถึงที่นี่พอมันตักเบรเรียบร้อยลงไปถึงเทรองเกาะที่ใช้การได้แล้วปั๊บ กอบลาอัยยัรฟะอัลอิมามุอันฮัดดิรรุกูอิลมุจซิอี ก่อนที่อิหมัมจะเงยศีรษะยกหัวขึ้นมาจากรองเกาะที่ใช้การได้เช่นเดียวกันเล็กไงว่าอิหมัมไม่เงยหัวที่มันลงไปแล้วถึงแล้ว ฮาฟะกอดอัดรอกัรรอกอาตะเท่ากับว่าได้รอกะอัตนั้น วะฮุซิบัตละฮูรอกะอัตนั้นเขาหนับให้กับมัน นะเพราะมันได้ชารัตขอบส่วนสมบูรณ์นั่นก็คือตักบีเราตุนอิหรอมในตอนยืนแล้ว และก็ หลังจากนั้นก็ลงไปรองเกาะพร้อมอิหมัมเลยมีตุมะนีนะครูหนึ่งพร้อมอิหมัมด้วย นะต่อไปข้างบน วะอัลลายะกูนัลอิมามุมุฮดิซันชารัตข้อที่ห้าเขาบอกว่า ชารัตเทวาธามะมุมถึงไปเทรองเกาะพร้อมอิหมัมได้รอกาตนั้นนั่น อิหมัมจะต้องเป็นคุณสมบัติปันผือมังอันนี้มาเล่งเรื่องของคุณสมบัติอิหมัมก็เดี๋ยวเทเล้งพันปนมาวิธีการของมะมุมที่จะได้และรองเกาะลักษณะไหนบ้าง ที่จะใช้การได้ซึ่งที่นี่มาเล้งถึงคุณสมบัติของอิหมัมล่ะ นะคุณสมบัติของอิหมัมนั้นในตอนที่เราไปตามในตอนรองเกาะนั้น อัลลายะกูนัลอิมามุมุฮดิซัน อิหมัมจะต้องไม่เป็นคนมุฮดิษ จะต้องไม่เป็นคนที่มีหะดัษ นะจะต้องเป็นคนที่ไม่มีหะดัษ ไม่ว่าจะเป็นหะดัษเยอะหรือหะดัษเล็ก ถ้าว่าอิหมัมตอดในช่วงรองเกาะ ก็ใช้การไม่ได้นะในรองเกาะเรา รองเกาะเราตรงนั้นนั่นใช้การไม่ได้ นะ รอกาตนั่นก็เลยเราไม่ได้ตกเทิมไหมหลังแต่อิหมัมให้สลามอิหมัมอื่นดูนะอิหมัมคนไหมที่เข้ามาแทนอิหมัมอิสติคลาฟเนาะ เลขห้าสิบเอ็ดข้างล่างเขาบอกฟาอิซาฟัรเราะนาอะลัลอิดรอกิ ถ้าหากว่าเราสมมุติว่า เล้งกันตามลักษณะเทวาได้ รอกะอัต เพราะว่าไปตามอิหมัมในตอนรองก็และครบถ้วนสมบูรณ์เงื่อนไขนั้น ฟะละฮูชัรตอนมันมีอยู่สองชารัตด้วยกัน นั่นก็คืออะฮะดูฮุมาอัยยะกูนะรุกูอุลอิมามิมุอตัดดันบิ การรองเกาะของอิหมัมต้องเป็นการรองเกาะที่นับว่าใช้การได้ แสดงว่าอัมมาอิซาลัมยะกุนไอลัมยะกุนมุอตัดดันบิถ้าหากว่ารองเกาะของอิหมัมเป็นรองเกาะที่ใช้การไม่ได้ล่ะ เช่นอิหมัมตอดบางท่านนี่ หรือรองเกาะไม่สมบูรณ์บางท่านนี่ ฟะลายุดริกฟะลายุดริกุรรักอะดังนั้นรอกาตนั้นไม่ได้ วะซาลิกะตัวอย่างเช่นกามาอิซากานัลอิมามุมุฮดิซันเช่นอิหมัมมุฮดิสอิหมัมมีหะดัสก็คือนำยังไม่มี นะนำยังไม่มีเอาจุนุบันหรืออิหมัมมีจุนุบ เอานะซียะซัจดะตันมิรรักอะตินกับละฮาซิฮิรรักอะติ หรืออิหมัมลืมสุยุดอีกหนหนึ่งเลยก่อนในรอกาตเตปานผ่อนมา ก็ไม่ได้มากันเช่นกรณีว่า เรามาตามอิหมัมในรอกาตเตสองเลย เรามาท่านในตอนรองเกาะพอดีของรอกาตเตสอง อิหมัมรองเกาะอยู่เราตักเบตปั๊บลงไปตามในตอนรองเกาะปรากฏว่ามารู้ที่หลังว่าอิหมัมไม่ได้สุยุด สุยุดไม่ครบที่ในรอกาตที่หนึ่งหารอกาตนั้นก็ถือว่าเราไม่ได้ ติดตามอิหมัมอยู่นั้นเพราะเขานับทบไปให้รอกาตก่อนของอิหมัมเสล ดังนั้นลิอันนัรรุกูอะอิซาลัมยุฮซับลิลอิมามิฟะเอาลาอัลลายุฮซับลิลมะมูมิเมื่อรองเกาะนั้นนั้นเขาไม่นับให้กับอิหมัมก็เขาไม่นับให้กับมะมุมนั่นแหละมากัน ใดที่รองเกาะนั้นเขาไม่นับให้อิหมัมล่ะเพราะไอ้นั่นนั่นเป็นรอกาตที่เขาพาไปทบกับรอกาตหน้าที่อิหมัมลืมสุยุดโด นะก็เลยเขาไม่นับรอกาตนั้นให้อิหมัม นะเขาเอาไปทบเอาไปแทน รุงกุนเตคาดไปในรอกาตเร ก็เลยมะมุมฝ้าวเป่าลาวที่นี่นะรอกาตนั้น รองเกาะท่านแล้วนี่แต่ไม่ได้รอกาต เพราะอิหมัมไปบกพร่องในรอกาตก่อนหน้านั้น ก็เลยต้องถอดกันไป อัชชัรตุซานีเงื่อนไขข้อที่สองอายัตมาอินนากับละอายัตตะฟิอัลอิมามุอันอะกัลลิรรุกูอีเงื่อนไขข้อที่สองที่จะได้รอกาตก็คือ เราจะต้องมีการตุมานีนะหยุดแน่งครูหนึ่งพร้อมอิหมัมก่อนแต่อิหมัมจะเงยหัวขึ้นมาจากการรองโก ลิอันนัรรุกูอาบิดูนิตุมะนีนะติลายุอตัด ดูบิฮิเพราะการรองเกาะของเราถ้าหากว่าไม่มีตุมานีนะไม่มีการได้หยุดแน่งครูหนึ่งนั้นเขาจะไม่นับ ฟันติฟาอุตตุมะนีนะติกันติฟาอิรรุกูอีดังนั้น การไม่มีตุมะนีนะก็เหมือนกับการไม่มีรองโก ดังนั้นตุมะนีนะสำคัญ นะเราจะต้องให้มีด้วย วะฮาซามาซะกะเราะฮุรรอฟิอีวันนะวะวีนี่คือทัศนะที่เห็นตรงกันระหว่างรอฟิอีกับอิหมัมนะวะวี นะแต่มีอุลามะส่วนหนึ่งของมัซฮับชาฟีอีบอกว่าไม่ตุมะนีนะก็ไม่พรือให้ท่านลงรองโกสวนกับอิหมัมแหละก็ไม่พรือนะรอการนั้นได้แต่เป็นทัศนะที่อ่อนน้ำหนัก นะทัศนะที่ถูกยึดถือที่มุอ์ตามัดก็คืออิหมัมนะวะวีและรอฟีอีที่บอกว่าต้องมีตุมะนีนะด้วย อันนั้นชารัตกอตีห้าขึ้นไปข้างบนลาวะลาฟีรอกอาเตนซาอิดะเตนไอวะอัลลายากูนัลอิมามุฟีรอกอาเตนซาอิดะเตน อิหมัมจะต้องไม่อยู่ในรอกะอัตเพิ่ม เลขห้าสิบสามครั้งละไอฟาอินกานัลอิมามุมุฮดิซันเอาฟีรอกอะตันซาอิดะติน ถ้าหากว่าอิหมัมอยู่ในรอกะอัตเพิ่มนั่นลัมตุฮซับละฮูอัรรอกอะตุรอกะนั้นก็ไม่นับให้ เราไปท่านอิหมัมในตอนรองกอนั่นแหละแต่เป็นรองกอของรอกะอัตเพิ่มพันพรือละ บิอังกอมาไออัลอิมามนั่นละฮาไอลิซาอิดะตินาซียันอิหมัมยกขึ้นไปทำรอกะอัตเพิ่มนั้นโดยลืม เช่นไปทำเป็นรอกะอัตที่ห้าบางซานี่ นะไม่ยังอิชากันอยู่ เรามาหลังได้เพื่อนเลยสาว่าเอ๊ะนาไม่ทันเลยนะวะ พอมาแล้วๆเอ้าอิหมัมรองกออยู่พอดีทันเลยล่ะ เราก็เลยตักบีรรองกออัลลอฮฺอักบัรลงไปรองกอ นะพอไม่ยังกันเสร็จปั๊บยังคนตักทวงขึ้นมาก็เดี๋ยวนั้นเรากะอัตที่ห้านั่นล่ะ นะอิหมัมเพิ่มไปรอกาตหนึ่งเราก็อยู่ไม่ยังเทิมอยู่พอดีอ่ะจากเทวะเราอีเทิมสามหรอกนั่นนับของที่เราท่านรองกอไปกันเป็นหนึ่งแล้วนั่นตกเทิมเป็นเสเพราะรองกอก็เดี๋ยวที่เราท่านอิหมัมเขาไม่นับเพราะมันเป็นรองกอของรอกาตเพิ่ม นะ ไม่นับ สาเหตุไรนั่นล่ะลิอันนะฮูไลซะอะฮละลิอันนะฮูลิอันนัลอิมามไลซะอะฮลัลลิตตะฮัมมุลีเพราะอิหมัมไม่ใช่คนแบกรับในตอนนั้น คือเขาบอกว่าหลักการของการไม่ยังญะมาอะห์นั้นอิหมัมจะเป็นคนแบกรับข้อผิดพลาดทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับมะมุม แต่เมื่ออิหมัมอยู่นอกเขต ความรับผิดชอบนั่นก็คืออยู่นอกรอกาตเทเซเลย ไปอยู่ในรอกาตเพิ่มนู่น นะ มันอยู่นอกเขตการรับผิดชอบพอไปในรอกาตเพิ่มเลยถ้าเป็นตัวซับตัวอะไรคือสัญญาณขาดไปเสียเลย นะไปอยู่รอกาตที่ห้าเสียเลยมันไม่ใช่เขตที่สามารถแบกรับได้เลย นะก็เลยแบกรับไม่ได้ เมื่อแบกรับไม่ได้ปั๊บอิหมัมที่แบกให้เราได้รอกาตนั่นแค่เพียงเราไปท่านรองกอนั้นก็ไม่ได้มากัน นะเพราะอยู่นอกขอบเขตของการแบกรับ ข้างบนวาลาอัสซานีมินศอลาติลกุซูฟิ ไอวะลายุดริกุรรอกอะบิอิดรอกิลอิมามิฟิรรุกูอิสซานี มินศอลาติลกุซูฟหมายถึงว่า และ เงื่อนไขที่ว่าเราจะได้รอกะอัตด้วยแค่เพียงสาเหตุเราไปท่านอิหมัมในรองกอนั้น จะต้องไม่ใช่รองกอ เทสอง ของมยังกูซูฟมยังกูซูฟก็คือมยังสุริยุปราคา นาวันเป็นศูนย์ เลขห้าสิบสามข้างล่างกอละซัยยิดุลบักรี วะมิสลุฮุรรุกูอุสซานีมินศอลาติลกุซูฟัยนีก็คือเราไปท่านอิหมัมในรองเกาะเทซอง นะของมายังกุซูฟ ลิอันนะฮูลิอันนะรุกูอัสซานีนะตาบิอุลลิรรุกูอินอวันเพราะรองเกาะเทซองมันตามรองเกาะเรก ฟะลายุดริกุรรอกอะอิซาอัดรอกะฮูดังนั้นถ้าเราไปท่านอิหมัมในตอนรองเกาะเทซองก็มันไม่ได้การนั่นแหละนะมันไม่เพราะอะไรล่ะก็คือเราต้องอธิบายกันเบื้องต้นก่อนว่าการมายังกูซูฟ มายังคูซูฟสุริยุปราคาจันทรุปราคานั่น มันต่างกับการมายัง ปกติทั่วไปตรงเทวะ มันมีสองรอกานั่นแหละ แต่ว่ามันอ่านฟาติฮะห์สองที่รองเกาะสองที่ นะตักเบตอัลลอฮฺอักบัรอ่านฟาติฮะห์เสร็จสับเรียบร้อยลงรองเกาะที่ที่หนึ่งอันนี้รอกาแรกลงรองเกาะที่ที่หนึ่ง ปั๊บขึ้นมาจากรองเกาะมาอ่านฟาติฮะห์ไหมล่ะในรอกานั่นแหละที่ที่สองอ่านฟาติฮะห์ ปั๊บลงรองเกาะลาวที่ก็ลาวเป็นรองเกาะที่สอง รอกาที่สองก็เหมือนกัน สองรอกาแต่ในแต่ละรอกามีสองที่ยืนมีสองที่ รองเกาะ ถึงจะหากว่าเราไปท่าน คำถามมันเกิดขึ้นมาก่อนลานะนั่นว่าแล้วเราไปแล้วเราไปตามทำไร ใช่ไหม อิหมัมเตไม่ยังกูสูบนั่นก็คือเช่นเรามาที่หลังบางซานี่ ถึงเราต้องการญะมาอะห์เราที่ไม่ยังญะมาอะห์ก็เลยมาตามโบที่ทำญะมาอะห์ไม่ยังกูสูบอยู่พอดีได้ผลบุญญะมาอะห์นะเราต้องการญะมาอะห์ล่ะ ตามกันซ้อด้วยนะตามได้เราไม่ยังซอฮูดนี่แหละสมมติว่าไป ญะมาอะห์ไม่ยังซอฮูดเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว แต่พอดีวันนั้นมันเป็นวันเป็นศูนย์อยู่พอดีถึงเข้ามาไม่ยังญะมาอะห์วันเป็นศูนย์กัน เราก็มา ญะมาอะห์ยังเยอะเลยไม่ปักไม่ยังคนเดียวนะมามัสยิด ก็เลยตามญะมาอะห์แต่ไม่ยังวันเป็นศูนย์นั่นแหละ แต่ปรากฏว่าอิหมัมกำลังรองโกอยู่ ซึ่งเป็นรองโกเทซงเลย เขาไม่นับ ถึงแม้เราไปท่านรองโกเทซงก็ดีเขาไม่นับให้โอกาสนั้นต้องท่านรองโกเรกด้วยเพราะรองโกเทซองมันเป็นรองโกตามหรอกตามกับรองโกเรก นี่งงเลยเนาะ <laughs> มันอาจจะเกิดขึ้นได้นั่นแหละนะ สัก พันหนสักที่ได้ว่าไปแล้วเนาะ ถ้าเกิดขึ้นก็คือเราสามารถทำถูกต้องไม่เกิดก็ไม่ไร ข้างบนว่านะอัมซัรรหะ มีมรอก็คือมุฮัมมัดรอมลีมุฮัมมัด ชัมซุรรอมลี อิหมัมรอมลีบอกว่าบิอิดรอกิรรอกอะตีได้รอกะอัตนั่นน่ะ บิรรุกูอิสซานีด้วยเพราะเรา เราไปท่านรองกอเทซองมินัรรอกอะติลอาคีรอตี ในรอกะสุดท้ายไอ้นี้นี่ทัศนะเทวาไม่ได้นั่นเป็นทัศนะของอุลามะเช่นอิบนุฮะญัรแต่อิหมัมรอมลีบอกว่าได้ รอกะถึงแม้ไปท่านรองกอเทซองก็ดีได้ฟาดิลัตญะมาอะห์ก็ได้ ญะมาอะห์ก็ได้ มินฮามินันกุซูฟ ลีไกแต่ว่าลีไกริมุศอลลีฮามุศอลลีศอลาติลกุซูฟแต่มีเงื่อนไขว่าคนที่มาตามในรอกาตในรองเกาะเทสองนั้น จะต้องเป็นคนที่ไม่ใช่ไม่ยังกุซูฟแหละแต่ว่า หมายความคือละ หมายความว่าถ้าหากว่ามะมุมกับไม่ยัง สุริยุปราคากันตามอิหมัมด้วยแต่มาท่านในรองเกาะเทสองนั้นไอ้นั้นไม่ได้รอกาตต้องทำต้องเทิมไหมทั้งสองรอกาตให้ครบถ้วนสมบูรณ์ แต่ถ้าว่ามะมุมเทมาตามนั่นเป็นมะมุมเทละหมาดอื่นจากละหมาดนั่นละหมาดสุริยุปราคานะ เช่นมาป่อยมายังโซโฮดบางซานี่ หรือมาป่อยมายังอิชาบางซานี่ถ้าเป็นจันทรุปราคา แต่ยามาอามันห้าไม้แล้วมาพ่อยมายังจันทรุปราคาเขาแต่มาท่านในรองเกาะเทสองก็ถือว่าใช้ได้อิหมัมรอมลีว่าเพราะคนละไม่ยั้งกัน คนละไม่ยั้งกันตามกันได้ นะไม่แปลกเลยถ้าหากว่าเป็นไม่ยั้งเทมีระบบคล้ายๆกัน มีระบบคล้ายๆก็คือว่ามีรองเกาะเหมือนกันมีสุยุดเหมือนกันมียืนเหมือนกัน ดังนั้นคนไม่ยั้งสุนัตโย เรามาที่หลัง ยามาอะไม่ทันแล่มาตามคนไม่ยั้งสุนัตได้ นะเพราะมีรองเกาะมีสุยุดเหมือนกัน แต่ที่ตามไม่ได้ก็คือไม่ยั้งที่มีระบบต่างกันเช่นไม่ยั้งไม่ยัดบางท่านนี่ นะไม่ยั้งไม่ยัดมันเอาไม้รองเกาะมันเอาไม้สุยุดมันมีแค่เพียงยืนอ่านฟาติฮะห์อย่างเดียวเราที่ไปไม่ยั้งซอโฮดเป็นมะมุมตามคนไม่ยั้ง ไม่ยัดยานาซะมันไม่ได้เพราะระบบมันไม่เหมือนกันดังนั้นถ้าระบบเหมือนกันก็คือตามกันได้ นะเราตีกอโด ถึงไปตามคนแต่ไม่ยั้ง ฟัดดูอยู่ก็ได้เพราะระบบมันเหมือนกันมีมีรองกอมีสุยุดเหมือนกัน ต่อไปฟะลาชักกะฟิตตุมะนีนะติกับลอิรติฟาอิลอิมามิบัล เอาซันนะฮะวะอินนะซรฟิลซัรกะชี ลัมตุฮซับละฮูลัมตุฮซับรักอะตุฮูฟิลอัซฮริวัสซานีตุฮซับุลิอันนัลอัศลบะกาอูฮูฟีฮิ กาละฮูฟินนิฮายะฮ์วัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะลาวะอะลัมุบิศศอวาบ اللهم اغفر لنا فيما أخطأنا وما تعمدنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت سبحانك اللهم صل أفضل صلاة แกหมดเวลานี่ เฉลี่ยไปเลย อาทิตย์หน้าและหมดอินชาอัลลอฮ์ ตักจามุลเลย